สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่3ตุลาคม2568นะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ มาชมกันเลยนะครับชมกันเลยนะครับโอเคนะครับจดเลยครับ7กับ8นะครับ7กับ8นะ เน้นที่8แล้วกันนะครับฟันธงที่8นะฟันธงที่8นะครับ81 82 83ก็เด่นนะ ใจชอบ81 18นะครับประมาณนี้นะครับใครชอบก็จัดไปนะครับใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ7กับ8นะขอฟันที่8แล้วกันนะ ชุดวินก็1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5 ครับโอเคนะครับ กำลังคิดอะไรอยู่ พบกันใหม่รอบบ่ายนะครับ